ค่ะ มาในอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของ วิธีแนวคิดขั้นตอนแล้วก็วิธีการถอดบทเรียนอีก ขออนุญาตที่ใส่ชื่อพี่สมพรว่าต้องเรียกว่าต้องได้อภินันทนาการตัวสไลด์นะคะจากพี่สมพรแล้วก็จากคุณเยาวลักษณ์นะคะค่ะเลยขอ naming ชื่อไว้ด้วยนะคะ เราบอกว่าเวลาเราถอดบทเรียนนะคะ เวลาเราทำงานโดยเฉพาะโครงการหรืองานต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย วิธีการประมวลความสำเร็จเนี่ยอย่างเช่นเราสรุปมาแล้วมานำเสนอผลงานก็ได้ใช่ไหมคะหรือเรามาระดมสมองกันหรือผ่านการวิจัยประเมินผลก็จะทำให้เห็นว่า มันมีความสำเร็จเป็นยังไงบ้างแล้วก็จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เหมือนเมื่อกี้แล้วก็มีส่วนของเรื่องของที่สำคัญมากๆกำลังจะพูดถึงถอดบทเรียน มีคำถามที่น้องๆบอกว่าหลายๆคนถามมาเนาะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการถอดบทเรียนต่างกันอย่างไร นะคะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เหมือนที่พี่เกิ้ลบอกนะเราจริงๆเราแลกเปลี่ยนกัน ได้ทุกวันเลยเนาะ แล้วก็ในวงเล็กวงใหญ่อะไรก็ว่าไปนะคะทางการไม่เป็นทางการและมักจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ มันมีหัวปลาชัดประเด็นชัดเจนใช่ไหมคะแต่เวลาเราจะถอดความรู้ที่ต้องเรียกว่ามันเป็นเชิงระบบนะทำให้เห็นในมิติต่างๆแล้วก็มีออกมาเป็นชุดความรู้นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณใช้ ถอดบทเรียนอาจจะมีหลายเครื่องมือนะคะอย่างเช่นการที่ไปสัมภาษณ์เชิงลึกก็ได้นะคะไปจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ยกตัวอย่างนะ จัด อีกหลายเครื่องมือด้วยกันนะคะที่จะทำตรงนี้มาได้งั้นการถอดบทเรียนมักจะทำให้เราได้ต้องเรียกว่าเป็นชุดความรู้เหมือนถ้าเมื่อกี้เราฟังบางท่านที่ได้แลกเปลี่ยนกันรู้กับเราบอกว่า มันต้องถอดความรู้ถ้าจะถอดบทเรียนอาจจะต้องจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลายๆรอบเพื่อให้ความรู้มันตกผลึกและอาจจะต้อง ทำให้มันครอบคลุมค่ะอย่างเช่นท่านอาจจะไม่ได้เหมือนมีท่านหนึ่งเนาะบอกว่าเราไม่ได้ เอาแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาถอดบทเรียนนะคะต้องดูว่าในเรื่องนั้นมีใครเกี่ยวข้องบ้างนะคะอย่างเช่นในเรื่องของผู้ป่วยหลบหนีอาจจะเอาทั้งท่านโทษนะคะการเรื่องของ SMV เดี๋ยวจะมียกตัวอย่างนะคะเราอาจจะเชิญทั้งโรงพยาบาลจิตเวชเองที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นในการจัดนะคะนำทั้งญาติผู้ป่วยนะคะตัวผู้ป่วยหรือว่ารพสรพทสสจนะคะในการที่จะทำอย่างไรให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้ฉะนั้นมันจะออกมาเป็นความรู้ที่มันเป็นภาพของเชิงระบบที่เราเรียกว่าเป็นชุดความรู้ที่มันมีความครอบคลุมทั่วมิติมากขึ้นนะคะมากกว่าการจัดการความรู้แต่ว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรานำไปใช้ในการถอดบทเรียนได้ค่ะ เขาบอกว่าบทเรียนคืออันนี้ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะแล้วบทเรียนมันคืออะไรนะคะ คำที่เขาเน้นสีแดงเนี่ยค่ะ <laughs> คือข้อค้นพบใหม่เนาะ เป็นความรู้นะคะหรือการเรียนรู้นะคะถ้าก็เป็นความรู้ก็เป็นข้อค้นพบใหม่นะที่เราบอกว่า ถ้าเรา จัดการประชุมแบบนี้นะเอ๊ะข้อค้นพบที่เราได้ใหม่ที่เราจะไปปรับปรุงงานเรานะคะหรือครั้งหน้าเราจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรอันนี้คือข้อค้นพบใหม่ของเราเนาะเราต้องเติมอะไรนะคะแล้วก็เป็นบทสรุปที่ได้เรียนรู้เน้นว่า เป็นบทเรียนที่เราเน้นว่าเป็นบทเรียนจากการปฏิบัติหรือการทำงานของท่านนะคะได้ทั้งบทเรียนเชิงบวกและเชิงลบแต่เชิงลบอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าถ้าเชิงลบสิ่งที่เราอยากได้คือแล้วเราจะ จัดการกับ อุปสรรคเหล่านั้นได้อย่างไรอันนี้คือบทเรียนนะว่าอ๋อถ้ามันทำอย่างนี้ได้ไม่ดีครั้งหน้าเราจะทำอะไรนั่นนี่ต้องมีเขาเรียกว่ามี specific action เนาะที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ค่ะค่ะ ผ่านไปเลยค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าอย่างนั้นก็กลับมาอีกทีเนาะเรากำลังอยู่ในโหมดของการจัดการความรู้นะคะเครื่องมืออันหนึ่งก็คือถอดบทเรียนนี้แหละค่ะเป็นเครื่องมือในการจัดการเพื่อให้ได้ความรู้มาใช้ในการทำงานนะคะแล้วก็ต้องมีการเน้นเราถอดบทเรียนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การถอดบทเรียนสิ่งหนึ่งที่คนเข้ามาร่วมด้วยหรือตัวท่านเองในการนำในการทำสิ่งที่เราจะได้เสมอคือการเรียนรู้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเน้นความรู้ที่ฝังลึกอยู่ในตัวคนนะคะแล้วไปกับบริบทของสิ่งที่เป็นบริบทก็มีความสำคัญมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะผู้ร่วมกระบวนการ สำคัญมากๆท่านไม่ได้แค่มารับฟังเนาะแต่ท่านจะเกิดการเรียนรู้ไปด้วยนะคะค่ะ เขาบอกว่าน้ำหนักในการถอดบทเรียนนะคะอันนี้คือน้ำหนักว่า ถอดบทเรียนให้ได้อะไร4ส่วนนี้นะคะเป้าผลลัพธ์เป้าหมายว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะ มีปัจจัยอะไรที่นบรรลุอันนั้นแค่ 25% แต่ความรู้หรือการเรียนรู้ถ้าได้ 25% เช่นกันค่ะและที่มากกว่านั้นคือเรากำลังถอดบทเรียนเพื่อปรับปรุงการทำงานฉะนั้นแนวคิดถ้าเราได้ตัวแนวคิดหรือวิธีการพัฒนางานในอนาคตอันนี้เขาให้ความสำคัญมากๆเนาะในการที่ถอดบทเรียนแล้วต้องได้ในส่วนนี้ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าบทเรียนจากความสำเร็จเนาะเมื่อกี้ที่กันพูดบทเรียนความสำเร็จจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพใช่ไหมคะแต่บทเรียนจากความล้มเหลวก็จะทำให้เราได้ความรู้ในการปรับปรุงการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นฉะนั้นสองอย่างนี้มีคุณค่าทั้งสิ้นนะคะค่ะ วัตถุประสงค์ของการถอดบทเรียนนะคะอันที่หนึ่ง เราอาจจะเป็นในเรื่องของทราบผลการดำเนินงานใช่ไหมคะทำงานโครงการไประยะหนึ่งแล้วกลับไปถอดความรู้ถอดบทเรียนดูว่าเชิญหน่วยมานะคะสมมุติเราใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนรู้เอ๊ะเป็นยังไงบ้างแล้วมีตรงไหนที่ success แล้วมัน success ได้อย่างไรนะคะแล้วก็เป็นแนวทางในการปรับปรุงงานที่สำคัญคือลดความผิดพลาดซ้ำใช่ไหมคะเราบอกมักจะพูดว่า ถ้าเป็นแบบนี้อนาคตเราจะทำอะไรให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการต่อยอดความสำเร็จค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่มีประโยชน์นะคะของการใช้เครื่องมือในการถอดบทเรียนค่ะ สิ่งที่ได้จากการถอดบทเรียนนะคะ ถ้าหลาย ๆ ท่านเคยได้เป็นผู้จัดกระบวนการถอดบทเรียน และหลาย ๆ ท่านที่เคยเข้าไปอยู่ในวง ที่เขาชวนท่านเข้าไปร่วมในกระบวนการถอดบทเรียนท่านจะได้สิ่งเหล่านี้เสมอลองนึกย้อนไปนะคะ มันสะท้อนคุณค่าของงานที่ท่านทำเนาะแล้วก็ตัวท่านด้วยนะคะ วิธีปฏิบัติที่อยู่หน้างาน แล้วก็สิ่งที่เราได้ก็คือปัจจัยความสำเร็จค่ะ ที่จะนำไปสู่การดำเนินงานโครงการ ตรงนั้นให้มีความสำเร็จมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียกว่าที่เขามีตัวเล็กๆว่า never stop learning นะคะ นั่นคือเมื่อเราถอดบทเรียนเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตัวละครสำคัญนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่เกิ้ลจะมีตัวอย่างเนาะว่าเวลาเราจะถอดบทเรียนนะคะ แน่นอนถ้าเราเป็นเจ้าภาพในการถอดบทเรียนเนาะเราก็ต้องเป็นผู้จัดงานใช่ไหมคะเป็นเจ้าภาพงาน ต้องมีคุณกิตใช่ไหมคะถ้าเราใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนรู้มาร่วมในกระบวนการถอดบทเรียน ถ้ามีแต่ท่านไม่มีคุณกิตที่เขามีวิธีปฏิบัติที่ดี ก็คงไม่มีบทเรียนมาให้ท่านได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็มีผู้อำนวยความสะดวกหรือผู้บันทึกใช่ไหมคะ การเรียนรู้ตรงนั้นค่ะ วิธีการในถอดบทเรียนเหมือนที่พี่เกิ้ลบอกเนาะมีหลากหลายนะคะ ถ้าเรานึกดูนะ อันแรกถ้าเขาคุยกันถึงเสมอเป็นเรื่องของการเรียนรู้จากเพื่อนหรือผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญ เหมือนเวลาที่เราจะจัดโครงการใหม่นะคะ ถ้าเราไม่เคยทำงานนั้นมาเลยเนาะเราก็ไปสัมภาษณ์คนที่เขาเคยทำงานนั้นประสบความสำเร็จได้ว่าเอ๊ะเขาจะทำมีขั้นตอนอย่างไรทำสำเร็จได้อย่างไรก็เป็นอันนี้ หรือจากอาจารย์ยงยุทธก็แล้วแต่เราเวลาไปถามอาจารย์เนาะเอ๊ะอันนี้มันต้องทำยังไงบ้างเนี่ยอาจารย์ก็จะถ่ายทอดให้เรา อันนี้เป็นจากผู้จะเขาเรียกว่าจากทีมหรือจากผู้ร่วมงานนะคะ หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ อีกอันหนึ่งที่กรมสุขภาพจิตมักจะนะคะคุ้นชินกันอยู่เสมอก็คือว่าตัว after action review นะคะ เราไปเวทีไหนเนี่ยเวลาทำกิจกรรมนั้นเสร็จ ไม่ว่าสำนักวิชาการจัดหรือใครจัดมักจะบอกท่านเสมอว่าท่านได้เรียนรู้อะไรจากการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ มักจะเดี๋ยวนี้เราก็ apply ไปนะคะ จริงๆถ้า full option เนี่ยเขาจะมีอยู่ 6-7 ข้อ ตอนนี้เราก็แบบประยุกต์ไปง่ายๆเนาะ เป็นเรื่องของชอบตรงที่จะดีกว่านี้ถ้า แล้วจะเอาความรู้ที่ท่านได้กลับไปทำอะไร อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ถอดบทเรียนตัวเราเองนะคะ ว่าเรามาในครั้งนี้เราได้อะไร อันนี้เป็น option ที่ว่าเป็นสมัยก่อนเนาะและท่านก็ยังสามารถใช้ได้ค่ะ อ๋ออันนี้อาจจะเล็กไปนิดนึงแต่น้องๆไปอ่านได้เนาะเป็นตัวอย่างเรื่องเล่าเร้าพลังนะคะที่เราบอกว่าเราถอดบทเรียนออกมาไปถอดจากการสัมภาษณ์เชิงลึกใครบางคนแล้วเราออกมาเป็นเรื่องเล่าเร้าพลังนะคะอันนี้ถ้าทุกคนไปอ่านจะเห็นได้ว่าเขาบอกว่าเวลาเรื่องเล่าเร้าพลังอ่ะมันต้องได้เห็นวิธีการคิดความเชื่อการกระทำของเขาวิธีปฏิบัติที่ดีเนาะแล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันมีบริบทหรือความท้าทายอะไรนะคะแล้วเมื่อทำแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไรเวลาคนที่อ่านนะคะจะได้ความรู้สึกอะไรบ้างนั่นคือโอ้เราได้กำลังใจเนาะเรารู้สึกเราแบบมีความมุ่งมั่นจากเดิมที่อาจจะแบบไม่อยากทำงานนี้แล้วเฮ้ยมันทำได้นี่เราก็สามารถทำได้งานนี้เป็นงานที่มีคุณค่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อยากให้น้องๆลองไปอ่านดูนะคะจริงๆอยู่ในเล่มอะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้ว <laughs> ชื่อเรื่อง ค่ะนะคะอันนี้อยู่ในเล่มที่อยู่ในเป็นองค์ความรู้ที่เราถ่ายทอดไปช่วงโควิดนะคะค่ะโอเคค่ะผ่านไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็ที่ประเดี๋ยวในณตอนนี้ด้วยหรือในอนาคตอาจารย์ยุคงจะมาเน้นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าจริงๆในช่วงนี้ที่เราถอดบทเรียนถ้ามันมี best practice นะคะคำว่า best practice นั่นก็อาจารย์ยุก็ให้แนวไว้นะคะเวลา best practice นั่นหมายถึงว่าเราดูจากตัวชี้วัดความสำเร็จของการดำเนินงานของเขานั่นคือตัว what ซึ่งมักจะดูตัวชี้วัดของ ในเรื่องนั้นๆอย่างเช่น อัตราของผู้ป่วย รุนแรงที่ไม่กลับมารักษาซ้ำอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดว่าเอ๊ะมันลดลงนะแล้วมีความต่อเนื่องหรือมีแนวโน้ม ที่จะดีขึ้นอย่างน้อย3ช่วงด้วยกันนะคะแล้วก็เวลาถามไปเวลาคำถามเราต้องถามให้ได้ว่าตัว how คือทำอย่างไรเขาถึงได้สำเร็จเพราะถือว่าเป็นชื่อก็บอกแล้วเนาะ best practice นั่นหมายความว่าเขาต้องมีวิธีการดีๆเนาะเด่นๆเลยเราเขาถึงมีกระบวนการทำงานอะไร อย่างเป็นระบบด้วยเนาะอย่างไรบ้างแล้วก็ตัว why นะคะอะไรที่ทำให้ทำงานนั้นได้ประสบความสำเร็จนะคะซึ่ง เดี๋ยวในอนาคตอาจารย์ยุก็จะมาชวนเราทำนะคะค่ะ อันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะคะในเรื่องของการถอดบทเรียนก่อนที่ท่านจะถอดบทเรียนได้สิ่งหนึ่งก็คือต้องเรียนรู้เข้าใจเรื่องการถอดบทเรียนเนาะบทบาทและทักษะที่จำเป็นอย่างเช่นที่บอกว่า ถ้าท่านจะไปสัมภาษณ์เชิงลึกถอดบทเรียนเป็นรายบุคคลนะคะเหมือนที่กองจอนะเคยถอดบทเรียนผู้ ศักยภาพอะไรนะคะผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆนะคะเขาก็จะต้องรู้ว่าจริงๆแล้ว องค์ความรู้ที่สำคัญและจำเป็นของสาขาวิชาชีพนั้น ที่ควรจะเป็นแบบอย่าง ให้กับคนรุ่นหลังหรือว่าทำให้คนเห็นว่าอย่างเช่นนักสังคมสงเคราะห์นะคะควรมีบทบาทสำคัญอะไรนะคะแล้วเขามีวิธีการคิดยังไงเขาถึงสามารถทำงานสังคมสงเคราะห์ ได้อย่างมีคุณค่านะคะ นะยกตัวอย่างนี้เนาะหรือบทบาทและทักษะที่จำเป็นที่เขาใช้ในการทำงานนะคะ ต้องมีการกำหนดขอบเขตและประเด็นความรู้ที่จะถอดบทเรียนซึ่งตอนนี้เราคุยกันมาทั้งตลอดเช้านี้เนาะ การตั้งคำถามนะคะให้ได้ what how why ถ้าเป็น best practice นะคะจริงๆ what how why มันถามได้ทุกระดับเลยเนาะจริงๆแล้วก็ลงมือทำค่ะนั่นถือท่านจะใช้กระบวนการอะไรไปสัมภาษณ์หรือจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรืออะไรเงี้ยนะคะ ท่านก็ลงมือทำค่ะแล้วก็นำสิ่งนั้นมาประมวลร้อยเรียงนะคะแล้วก็ออกแบบค่ะตอนที่เราถอดบทเรียนนะคะเราจะต้องนึกเสมอว่าเราจะเอาความรู้นี้ไปให้ใครใช้ใช้ในรูปแบบไหนนะคะค่ะโอเค ดาวเพิ่มหน่อยจ้ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะพวกเราไปหาอ่านได้นะคะเป็นตัวอย่างผลงานการถอดบทเรียนของกองบคของกรมนะคะพี่เกิ้ลจำได้เขามีทำปี 6061 แต่ ปีหลังๆไม่แน่ใจว่ามันมีตัวรูปเล่มที่เราดูไหมหรือขึ้นเป็นไฟล์แต่สิ่งที่เอามาเป็นตัวอย่างตรงนี้จะทำให้ ขอสไลด์ถัดไปให้เราได้เห็นนะคะว่าหลายๆคนบอกว่าแล้วถอดบทเรียนจะไปถามอะไรล่ะ นะคะแล้วเราก็พูดมาเสมอนะว่าเวลาเราจะถอดบทเรียนหรือเราจะจัดแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อดึงความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ EK ส่วนหนึ่งแต่ที่มากๆในเชิงสุขภาพจิตที่ให้งานสุขภาพจิตเป็นรูปธรรมก็คือว่าความรู้ที่เป็นความรู้ที่อยู่ในตัวคนจากการทำงานที่ดีนะคะอันนี้ ตอนที่อันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องชัดเจนและทำความเข้าใจในทีม ว่าประเด็นที่เราจะถอดนะคะทั้งฟาทั้ง note taker หรือคณะทำงานผู้จัดต้องเข้าใจในสิ่งที่ท่านอยากรู้นะคะอย่างยกตัวอย่างอันนี้ก็จะมีเรื่องหลักคิดแรงบันดาลใจแรงจูงใจ หลายๆคนอันนี้พี่กั้นนึกถึงตอนนั้นไปในช่วงของไปถอดบทเรียนผู้ที่กำลังจะเกษียณเนาะพวกเราคงนึกออกเนาะบางคนอาจจะอยู่ไม่ถึงเกษียณก็ได้ ถอดใจละ ไม่เอาละ <laughs> เนาะ ออกดีกว่า แต่ทำไมใครบางคนนะคะเขาถึงสามารถที่จะอยู่ได้จนเกษียณแล้วก็ ทำงานอย่างมีคุณค่านะต้องบอกงั้นนะคะ อันนี้เราก็จะ เวลาเราถอดบทเรียนเราก็ต้องพยายามให้ได้ตัวหลักคิดแรงบันดาลใจแรงจูงใจซึ่งก็จะมีประเด็นคำถามซึ่งน้องๆไปอ่านดูได้นะคะอันที่สองก็เช่นหลักปฏิบัติหรือวิธีปฏิบัติในการทำงานที่ทำให้เขามีความเชี่ยวชาญนะคะ จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ดีเป็นนักวิชาการสาธารณสุขที่ดีเป็นนัก จิตวิทยาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้ที่สำคัญและจำเป็นที่เขาควรมีในการทำงานต้องมีเรื่องอะไรบ้างนะคะค่ะแล้วก็การใช้ชีวิตในการทำงานร่วมกับผู้อื่นใช่ไหมคะเวลาเราทำงานเราก็อยาก ให้มาเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเนาะว่าการทำงานทุกวันนี้มันมีความสำคัญแล้วก็บางคนก็อาจจะ ไปไหนไม่มีใครอยากคุยด้วยเนาะอะไรเงี้ย <laughs> เอ๊ะเราทำไงเราถึงจะทำตัวเราให้แบบเป็นที่น่ารักนะคะ ไปเข้าวงไหนก็มีคนต้อนรับเราอันนี้ก็ใครบางคนเหล่านั้นก็คงมีคุณสมบัติเหล่านี้นะคะยกตัวอย่างนี้นะคะส่วนเรื่องอื่นๆก็น้องๆไปอ่านดูได้นะคะขอไปสไลด์ถัดไป อันนี้พี่เกิ้ลจะยกตัวอย่างนะคะตอนนั้นอันนี้จิตเวชนครราชสีมาอยู่ในนี้เนาะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมพี่เกิ้ลก็บอกได้นะคะเป็นตัวอย่างการถอดบทเรียน องค์ความรู้ที่ตอบสนอง อันนั้นน่าจะเป็นยุทธศาสตร์หรือพันธกิจหลักของกรมนะคะในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรังจริงๆตรงนี้ก็คือ include SMIV ด้วยถูกไหมคะเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนนั้นที่เวลาเขามาปรึกษาพี่สมพรกับทีมนะพวกเราอะค่ะ จะไปอยากไปถอดบทเรียนตรงนี้เราพี่เกิ้ลอยากชวนดูนะว่าเวลาเราจะไปถอดบทเรียนเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ อันแรกมักจะมีคนบอกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะไปถอดบทเรียนอะไร มีความรู้สำคัญอะไรบ้างที่ฉันควรต้องรู้ ดังนั้นต้องย้อนกลับไปที่พี่เกิ้ลบอกว่าถ้าเราทำงานในหน้างานเราเป็นเจ้าของงาน เราน่าจะเป็นผู้ที่รู้ กระบวนการทำงานหรือหัวใจสำคัญหรือขั้นตอนหลักๆหรือเป้าหมายสำคัญที่เราอยากให้เกิดขึ้นหรือความสำเร็จของโครงการของเรานะคะยกตัวอย่างอย่างโครงการนี้ว่าเขาอยากรู้ว่าท้ายสุดของโครงการถามไปว่าเขาอยากเห็นอะไรนะคะเขาบอกว่าเขาต้องการตรึงในภายใต้ ต้องการตรึงผู้ป่วยเนาะที่อยู่ในชุมชนให้อยู่ในชุมชนได้มากที่สุด ลดความสูญเสียใช่ไหมคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรุนแรงในสังคมอะไรก็ว่าไปนะการภาพปลายทางคือ ชุมชนเพราะอันนี้เป็นจิตต่อเนื่องในชุมชนด้วยใช่ไหมคะแล้วชุมชนทำอะไรถึงตรึงคนเหล่านั้นให้สามารถที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพในชุมชนได้นะคะต้นทุนอันหนึ่งที่เขาได้เนื่องจากอันนี้มันเป็นภาพใหญ่เนาะโครงการภาพใหญ่แล้วก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะฉะนั้นเขาก็จะมีการถอดบทเรียนมาเป็นระยะระยะนะคะก็จะได้ความรู้ในการทำงานได้โฟลว์การทำงานที่ครอบคลุมมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องขออนุญาตที่เมื่อคืนพยายามหาและหาโฟลว์ไม่เจอนะคะ เลยไม่มีให้เห็นนะคะต้นทุนอันถึงของเขาก็คือว่า แล้วเราจะถอดบทเรียนเราบอกว่าแล้วเราจะต้องไปหาหน่วยนะคะหรือองค์กรหรือคนที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรังในชุมชนได้ต่อเนื่องนะคะสิ่งหนึ่งที่เขาได้คือจากเขาเรียกว่าอะไรนะคะฐานข้อมูลนะคะจากที่เขาลงไปนิเทศงานแล้วก็ตัวมีโปรแกรมฐานบันทึกข้อมูลของเขาไว้ใช่ไหมคะว่าที่ไหนสามารถติดตามดูแลผู้ป่วยนะดูแลได้แบบ 100% ไม่กลับมารักษาซ้ำหรือกลับมาเทิร์นกลับมาอะไรเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ ข้อมูลจากการถอดบทเรียนถามว่า เราต้องถามเขาว่าหรือถามตัวเราค่ะ ข้อมูลจากการถอดบทเรียนหรือความรู้ที่เรากำลังจะเกิดขึ้น ใครเป็นคนใช้ ใครจะนำไปใช้ ใช้อย่างไรนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการภายใต้งบประมาณของสปสช. แน่นอนสปสช.แก๊งเงินให้เราเขาย่อมอยากได้ นวัตกรรมใหม่ๆเนาะในการดูแลภายใต้โครงการที่เราของบเข้าไปนะคะ อันที่สองคือ ตัว PM หลักหน่วยงานหลักคือจิตเวชนครราชสีมานะคะ ก็ต้องการตัวนวัตกรรม นะคะ อย่างเช่นตัว Macro Flowchart ที่ทำให้การมองภาพในเชิงระบบของการขับเคลื่อนโครงการนี้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะ องค์ความรู้ที่เป็นรูปธรรมสอดคล้องกับบริบทไทยนะคะ มันคงไม่สามารถเอาของต่างประเทศมาใช้ได้ทั้งหมดเนาะและบ้านเราทำอย่างไรนะคะ พื้นที่เดิมที่ อาจจะยังทำเรื่องนี้ได้ไม่ดีนะคะ ก็สามารถที่จะสมมติจิตเวชนครราชสีมาถอดออกมาเป็นกระบวนการทำงาน หรือเป็นตัวความรู้เป็นเล่มเป็นคู่มือการปฏิบัติงาน เขาก็สามารถที่จะเผยแพร่ให้คนที่พื้นที่ที่ยังทำได้ไม่ดีนักนะคะ ต้องเรียกว่าอาจจะทำได้บ้างในบางจุด แต่เอ๊ะถ้าจะทำให้ได้ดียิ่งขึ้น ครอบคลุมในระบบต่างๆ ครอบคลุมทุกมิติมากขึ้น เขาก็จะมาเรียนรู้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเหมือนกันค่ะ แล้วก็สามารถเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้กับพื้นที่ใหม่ๆได้ ยกตัวอย่างพี่เกิ้ลตอนทำผู้ป่วยหลบหนีเนาะพอพี่เกิ้ลให้หน่วยงานในกรมนำไปใช้ สิ่งหนึ่งที่เรารู้ตรงกับข้อ 4 คือ พอเขาเอาไปใช้กับ หน่วยงานโรงพยาบาลในพื้นที่ในระดับพื้นที่นะคะ หน่วยงานในพื้นที่บอกว่า ขอนำไปใช้บ้างได้ไหม เพื่อเขาจะได้ดูแลผู้ป่วย ไม่ให้หลบหนีได้เหมือนที่เราทำนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของอันที่ 4 นะคะ ขอไปสไลด์ถัดไปค่ะ ดาวจ๋าไปสไลด์ <laughs> อันนี้ถามว่าเวลาเราจะไปถอดบทเรียน เราต้องมี unit เนาะคำว่า unit ของพี่เกิ้ลคือเราจะไปถอดความรู้ที่ไหน การถอดบทเรียนเป็นความรู้ในระดับไหน อย่างเช่นที่นี่เขาอยากรู้เรื่องของชุมชน นะคะ ชุมชนไหนที่มีการจัดการนี้ที่ดี ฉะนั้น unit ในการ ที่เขาจะต้องคัดเลือก เพื่อให้ได้ตัวความรู้ในการปฏิบัติที่ดีที่ได้ถอดบทเรียน นั่นก็คือ ชุมชนหรือตำบลใดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวโครงการ ที่มีเรื่องเหล่านี้ทำเรื่องเหล่านี้ได้ดีทำให้ผู้ป่วยไม่ไปก่อความรุนแรงไม่กลับมารักษาซ้ำนะคะ อันนี้เราจะได้เลือกที่บอกว่าเป็นที่ เมื่อกี้เราบอกตัวจริงเสียงจริง อันนี้จะว่าเป็นพื้นที่จริงเนาะ <laughs> ที่มีการดำเนินงานอย่างนั้นได้ดีนะคะ แล้วก็ อันนี้มาอีกจุดหนึ่งที่อยากฉายพวกเราดูว่าตอนที่เขามาคุยกับเรานะคะ มันต้องคุยกันพอสมควรนั่นหมายถึงว่าคำว่าพอสมควรพี่เกิ้ลคือกำลังจะบอกพวกเราว่าถ้าเราจะถอดบทเรียนนะคะโดยเป็นโครงการสำคัญสำคัญ หรือแม้แต่โครงการเล็กๆก็แล้วแต่ ท่านต้อง clear cut ค่ะว่ากระบวนการทำงานหรืองานหลักๆภายใต้งานที่ท่านดูแลนะคะ มันมี core process อะไรบ้างนะคะอย่างตรงนี้พอเราดูในคู่มือเล่มเก่าของเขาเนี่ยสุดท้ายเราถึงเจอว่า อ๋อระบบหลักหรือกระบวนงานหลักของเขามี3อย่างเนาะอันที่1คือระบบการดูแลตนเองของผู้ป่วยนะคะอันที่2คือตัวเกี่ยวกับ caregiver นะคะอันที่3เป็นเรื่องกับกลไกในชุมชน ซึ่งถามว่า process care process หลัก3อันเนี้ยมันก็มีกระบวนการของมันใช่ไหมคะย่อยๆ และเราคงอยากได้ความรู้บางเรื่องที่เราอาจจะยังไม่มีอยู่หรืออาจจะเป็นถ้ายังเป็นโครงการเริ่มต้นก็อาจจะต้องมาดูเนาะว่าเราจะถอดความรู้ตรงไหนก่อนนะคะ และในเรื่องของระบบสนับสนุนเช่นเดียวกันค่ะเวลาเรา บริหารโครงการหรือขับเคลื่อนโครงการคงไม่สามารถ ให้แค่ตัวความรู้และให้เขาไปทำเนาะ มันคงต้องมีองค์ประกอบต่างๆที่อาจารย์วงยุทธบอกเนาะการนำนะคะในแง่ของผู้บริหารให้การสนับสนุนไหมมีแผนการดำเนินงานระยะสั้นระยะยาวไหมการสนับสนุนเงินคนของเป็นอย่างไรนะคะการบริหารจัดการคนการทำให้คน มีศักยภาพในเรื่องนั้นๆหรือมีองค์ประกอบอย่างอื่นอย่างเช่นมีอสม.มีอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้เราทำงานนั้นได้ประสบความสำเร็จรวมทั้งต้องชัดเจนว่าตัวชี้วัดที่เราจะดูนะคะมันคืออะไรนะคะ พี่เกิ้ลก็เลยชวนเราดูเนาะว่าตอนนั้นเนี่ย พอเมื่อกี้เรามี 3C นะคะซึ่งเป็น core process หลักงั้นตอนไปถอดบทเรียนตอนนี้ซึ่งเขาถอดบทเรียน4ภาคด้วยกันนะคะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อ ให้ได้ความรู้ที่มันครอบคลุมเราบอกแล้วว่าถอดบทเรียนนะคะอาจจะต้องจัดหลายๆรอบในอย่างสมมติเราใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะ จัดหลายๆรอบแล้วให้ได้เป็นชุดความรู้ที่แล้วก็ต้องครอบคลุมในหลายๆมิติหลายๆกลุ่มเป้าหมายนะคะอันนี้เขาอันดับแรกคือผู้ป่วยอันนี้ ในความเป็นจริงคือผู้ป่วยที่พอจะพูดคุยได้นะคะไม่ใช่ผู้ป่วยที่ยังมีอาการอยู่ ความรู้ที่เราต้องการคืออะไรคะคือทำอย่างไรผู้ป่วยจึงสามารถกินยาได้ต่อเนื่องเพราะอันนี้มันเป็นหัวใจสำคัญเนาะที่จะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ในชุมชนได้ใช่ไหมคะไม่ relapse ใช่ไหมคะหรือกลับมาอีกด้วยอาการเหล่านั้นงั้นประเด็นคำถามก็คือประมาณนี้นะคะว่าแล้วเราอาจจะดูว่าในแง่ของ คนที่ผู้ป่วยที่ดูแลตัวเองได้ดีเนี่ยเขามองการเจ็บป่วยเขาอย่างไรเขามีวิธีการอย่างไรนะคะที่จะทำให้เขากินยาได้ต่อเนื่องจำได้ตอนนั้นน่ะบางคนก็ทำปฏิทินเนาะของตัวเองเลยเนาะแล้วก็มีเช็ควันมีอะไรซึ่ง ไปภาคเหนืออาจจะมีนวัตกรรมแบบหนึ่งไปภาคใต้อาจจะมีนวัตกรรมแบบหนึ่งอันนี้หลากหลายนี่คือสิ่งที่เราจะได้เก็บเกี่ยว ตัวนวัตกรรมตัวองค์ความรู้ที่เราจะมาหลอมรวมเป็นองค์ความรู้ใหญ่หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูทางเลือกนะคะให้คนสามารถเลือกไปใช้หรือเกิดไอเดียที่จะไปพัฒนานวัตกรรมภายใต้การดำเนินงานของเขาได้นะคะแล้วก็ เป็นอย่างเรื่องความรู้ที่สำคัญอย่างเช่นฟื้นทักษะในการดูแลตนเองอะค่ะให้มีความหวังมีพลังในชีวิตเนี่ยเขาทำอย่างไรก็จะมีข้อคำถามเหล่านี้นะคะค่ะไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของชุมชนนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าจะตรึงผู้ป่วยเนาะงั้นความรู้ที่ต้องการก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนยอมรับ นะคะหรือช่วยเหลือกันหรือแบ่งปันหรือให้โอกาสคนเหล่านี้แน่นอนค่ะมันต้องพูดไปถึงตัวทัศนคติมุมมองของคนในชุมชนแล้วก็การดูแลช่วยเหลือการออกแบบนะในการดูแลคนเหล่านี้นะคะแล้วก็จุดแข็งของชุมชนล่ะชุมชนทำอะไรที่ทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้สามารถอยู่ในชุมชนได้นะคะในส่วนของกลุ่ม caregiver ก็ไปส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆใช่ไหมคะเวลาเรา อยู่ในบ้านที่บ้านได้ญาติและผู้ดูแลมีความสำคัญมากๆอย่างเช่นการเบิร์นเอาท์ของญาติหรือผู้ดูแลเนี่ย เรามีวิธีอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากรู้เพิ่มเติมเราอาจจะมีอยู่แล้วอันนี้เพิ่มเติมค่ะผ่านไปเลยค่ะ ฉะนั้น ตอนที่สรุปของการถอดบทเรียน4ภาคตอนนี้พี่กันเลยอยาก ฉายภาพเราดูเนาะก็จะมีว่ากระบวนการของเขานะคะมีการเลือกแล้วก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างที่เมื่อกี้พี่กันบอกนะคะ มีการเตรียมทีม FA ทีม note taker เนาะ อย่างเวลาเขาไปจัดเขาอาจจะจัดทีเดียวหลายกลุ่มในเวทีเดียวกันนะคะก็อย่างน้อยก็ต้องมีอย่าง FA 2คนใช่ไหมคะไม่ใช่ FA 2คน <laughs> ก็มี FA และมี note taker นะคะกลุ่มละ2คนถ้ามี note taker อีกคนนึงก็ดีหรือมี FA ร่วมก็ดีอะไรก็ว่าไปนะคะก็ดูความเหมาะสมแล้วก็ เราจะ หลายๆคนมักจะบอกว่างั้นเชิญคนอื่นไป ช่วยถอดบทเรียนให้งานของเขาได้ไหมถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่อันดับแรกถ้าท่านสามารถเรียนรู้เครื่องมือตัวนี้แล้วท่านสามารถจัดกระบวนการนั่นเอง เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเพราะท่านจะรู้ค่ะว่าหน้างานของท่านน่ะ จุดสำคัญนะคะอย่างที่เกิ้ลบอก care process หรือ กระบวนงานหลักของท่านมีกระบวนงานอะไรบ้างความรู้ตรงไหนเนาะที่ท่านยังอยากได้เพิ่มเติม แล้วท่านจะถามเจาะลึกเขาเรียกว่าแกะรอยไปได้ไปถึงตรงจุดไหนได้บ้าง แต่ถ้าท่านเชิญคนอื่นมานะคะอันดับแรกถามว่าเชิญได้ไหมเชิญได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้อง คำนึงถึงเสมอท่านต้องทำความเข้าใจ กับ FA และ note taker จากภายนอก นะคะถามว่าทำได้ไหมทำได้เนาะพี่กันยืนยันว่าทำได้แต่ถ้าท่านทำได้เองก็จะดีที่สุดนะคะค่ะแล้วก็ ต้องทำให้เขาเข้าใจงานของท่านเนาะเขาถึงจะพาคนคุยแล้วก็ได้ความรู้ตามที่ท่านต้องการได้ แล้วก็ตัวประเด็นคำถามอะไรก็ต้องคุยกันเนาะตรงนี้ค่ะ แล้วก็พูดง่ายก็ต้องมีการวางแผนมีการกำหนดวันรายละเอียดเนาะวันนี้จะไปถอดบทเรียนตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ มีใครไปบ้างนะคะ เตรียมทีมนะคะ แล้วก็ อันที่ 7 คืออะไรเนาะ <laughs> เป็นการถอดบทเรียนใช่ไหมอันเน้นการถอดบทเรียนมองไม่เห็น แล้วก็อันที่ 8 คือ หลังถอดบทเรียนทุกครั้งอย่างที่เราบอกค่ะ after action review นะคะค่ะโอเค